ครับ สวัสดีครับ สวัสดี วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็มีงานบวชนะครับ งานบวช คนในหมู่บ้านนะครับ บ้าน ใกล้กันนะครับ วันนี้ เป็นงานบวชที่ วัด จินดิษฐ์นะฮะ นี่นะ นี่นะครับ อันนี้ก็ บวชกันง่ายๆนะฮะตามญาติพี่น้องนะฮะ นะครับนี่ก็มี ญาติพี่น้อง มาร่วมกันทำบุญวันนี้นะฮะร่วมงานบวชตอนนี้ก็ ช่วยกัน ด้านแม่ครัวก็ทำกับข้าวกับปลาอยู่นะครับ เตรียมกับข้าวกับปลา ถวาย อาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์นะฮะ นี่นะครับนี่ก็เป็น บริเวณ ภายใน โบสถ์นะฮะ ของวัดจินดิษฐ์นะครับ นะครับ
อลิสมานี่
นี่ก็เป็น เครื่องบวชนะครับวันนี้ นี่นะฮะ อันนี้ก็เตรียมงาน ผ้าไตร นะฮะ สำหรับ บวชพระวันนี้นะครับ นี่ก็ คุณยายติ๋มนะ คุณแม่ของ พระที่จะบวชในวันนี้นะคุณยายติ๋ม คนที่หมู่บ้านนะฮะ นี่ก็เตรียม อาหารเพลนะฮะ
หาโถหาโถเนาะ เดี๋ยวนั่งเดือนไปเอาอยู่
อันนี้ก็น้องจูนคนสวยนะครับ นี่ฮะ
สวยยัง
สวยครับสวยแล้วครับน้องจูนคนสวย
สวยนะ
ทำกับข้าวอร่อยมากนะครับคนนี้
บอไม่ได้ทำเลยโกหกนั่นแหละ
ใครได้เป็นแม่บ้านแม่เรือนนี้รับรองนะฮะเสน่ห์อยู่ที่ปลายจวักนะฮะ
ผัวรักผัวหลง กินแล้วกัน
อันนี้คุณยายติ๋มคุณแม่ของ พระที่จะบวชวันนี้นะครับคุณยายติ๋ม แล้วก็มาช่วยกันหลายๆคน นี่นะฮะ นี่ก็พี่แหม่มคนสวยนะฮะประจำหมู่บ้านนะครับ นี่นะฮะ
อะไรมาเจออีกอ่ะ
น้องจูนกินอะไร นี่กับข้าวน้องจูนนะครับวันนี้
เดี๋ยวจะกินให้ดู
กินแค่นี้ น้
ไม่กินเยอะกว่านี้
องจูนบอกว่าอร่อย
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเลยใช่ไหม อันนี้พี่แหม่มนะฮะตำส้มตำอร่อย อันนี้เจ๊เพนกับเจ๊หมีคนสวยนะฮะ นั่นพี่อ้อยคนสวยนะครับพี่อ้อย แล้วก็มีพี่ๆอร่อยไหมครับพี่อ้อยอร่อยไหมพี่
นี้ไม่ได้กินนะคะแค่ชิม
โอ้โห ครับผม โอ้โหวันนี้ กับข้าวเยอะแยะนะครับ อันนี้ อันนี้เสียโชคนะฮะ อุ้ย เดี๋ยวไปตัดออกนี่เสียโชคนะฮะ อันนี้คุณยายจอม คุณยายจอมครับ มาร่วมงานบวชนะครับวันนี้ คุณยายจอม
อ้าวไหนเลยเด็ก อ๋อ น้ำหนุนมันรอมันเบื่ออยู่นั่นน่ะ
อันนี้ไม่รู้ใครอันนี้เป็นแม่บ้านนะครับ
น้ำหนุนรออยู่น่ะยาย เอาไข่แต่คนบ้านเฮา เอา
อันนี้ก็ทำบุญ อันนี้ยายดอนนะฮะยายดอนคนสวย
ก็ป้าดอนนะสิ
ครับผม อันนั้นพี่เสริญกเสียอีนะสุดหล่อ ครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ ขอ
นี่ถ่ายมาทางนี้
จบแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่กำลังให้พรค่ะกำลังให้พร
นะ ครับโอเคจบคลิปแค่นี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเขมชาติ ชาแนลครับสวัสดีครับ